สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นหุ่นพยนต์นะครับ รุ่นพ่อมิ่งนะครับผมออกในปี สองห้าหกสาม นะครับ ของพระครูปืนวัดลาดชะโด นะครับ หุ่นพยนต์นะครับ คืออะไรหุ่นพยนต์ก็คือคล้ายๆกุมารทองนะแต่ตอนสมัยก่อนนะ ที่เป็นขุนช้างขุนแผนนะขุนแผนที่ไป นะครับ ไปควักลูก นะครับ ออกมาจากนางวันทองมาทำเป็นกุมารทองเป็นนะครับนั่นนะก็คือนั่นคือ กุมารทองมันเป็นอยู่ในเรื่องของศาสนาผีนะฮะ เพราะว่าศาสนาผีจะมาก่อน นะครับ มาก่อนศาสนาพุทธ พราหมณ์แล้วก็พุทธ ศาสนาไทยเราเนี่ยจะประกอบด้วยศาสนาผีพราหมณ์พุทธนะครับ ก็ยังคงความเชื่อ ของเรื่องผีพราหมณ์พุทธนะครับ ศาสนาผีก็เป็นศาสนาที่อยู่ก่อนเกิดก่อนศาสนาใดในโลกนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ยังคงตกค้างความเชื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ถึง เป็นที่นับถือกันมานะครับ บางอย่างศาสนาพุทธก็เข้าไปอธิบายนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ย ที่กี้เล่าให้ฟังนะครับ กุมารทองเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วผิดกฎหมายนะครับ นะครับวัตถุมงคลที่มีความแรงนะครับ เรามีความเชื่อว่าเมื่อใช้วิธี นะครับ นำส่วนในส่วนหนึ่งของ นะครับ ของผีมาทำก็จะมีความแรงอย่างพระผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมมหาไร่ก็เหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันอย่างที่บอกนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ เกจิอาจารย์ก็เลยใช้วิธีใหม่ ก็เคยสร้างรูปลักษณ์มาแล้วก็อธิษฐานจิตตั้งรูปนามแล้วก็ดึง นะครับ ดึง นะครับ สัมภเวสีต่างๆนะครับเข้ามาบรรจุนะครับ แล้วปรับภพภูมิให้สัมภเวสีนั้นกลายเป็นเทพขึ้นมานะครับ เมื่อกลายเป็นอธิสมานกายที่ดีขึ้นนะครับ เป็นเทพ ก็ช่วย นะครับ ในเรื่องการทำมาหากินโชคลาภต่างๆนะครับ ใครที่มีการทำบุญแล้วบุญกุศลถึงนะครับ นะต้องมีบุญก่อนนะ เทพต่างๆนะครับ รูปลักษณ์ต่างๆตรงนี้ก็จะมาบอกนะครับ มาบอกหวยมาบอกเบอร์ได้ เขาก็จะสามารถมาบอกได้ พอบอกได้เสร็จก็ คนที่ นะครับถูกหวยถูกเบอร์ก็เอาไปทำบุญต่อนะครับอุทิศส่วนกุศลให้เขาต่อไปนะครับ ก็ปรับภพภูมิ นะครับ ไปทำบุญทำทานต่างๆนะครับ ซึ่งการที่จะถูกหวยถูกเบอร์ได้เนี่ยก็ต้องมีการทำบุญไว้ก่อนนะครับ ในอดีตการที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่มีการสะสมกำลังบุญไว้ ไม่มีทำทานเอาไว้ ทำกุศลไว้ก็จะไม่มี นะครับ จะไม่มีเงินนะนะที่จะมากดถอนเหมือนกับ ถอนเงินจากบัญชีธนาคารก็ต้องมีการฝากเอาไว้ นะครับ ของขลังเครื่องรางต่างๆนี้ก็เหมือนกับเป็น นะครับ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเป็น catalyst นะแต่ นะครับ สารตั้งต้นสารที่เขาทำปฏิกิริยากันมันต้องมีนะครับ ก็คือต้องมีเรื่องของ บุญกุศลที่สามารถที่จะเบิกเงินออกมาได้นะครับ หุ่นพยนต์ของพระครูปืนวัดลาดชะโดเนี่ยท่านก็สร้างตามตำรับเดียวกับ หลวงพ่อกั่นวัดพญายาติการามนะท่านได้วิชาตกทอดกันมานะครับ จากหลวงพ่อเฉลิมนะครับหลวงพ่อเฉลิมก็เรียนมาจากหลวงพ่ออั้นนะครับ ก็เรียนกันมาเรื่อยนะครับ สืบต่อกันมาเรื่อย นะครับ เนื่องจากนะครับ จิตมั่นในเรื่องของการอธิษฐานจิตของพระครูปืน แล้วก็มีเทพนะครับมีปู่ฤาษีวัดลาดชะโดก็มาช่วยกันเสกวัตถุมงคลท่านก็จะมีความเข้มขลัง มากนะครับ ชาวต่างชาติก็จะนิยมเช่าหากัน นะครับ ฉะนั้นทุกรุ่นก็จะมีราคาที่สูงขึ้นไป นะ ตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงนะข้างหลังก็จะมีหมายเลขนัมเบอร์กำกับ นะครับอธิษฐานนะครับช่วยเรื่องทำมาค้าขายโชคลาภต่างๆนะครับการเรื่องของภูตผีปีศาจนะครับลมเพลมพัดคุณไสยต่างๆได้นะครับผมนี่คือ คุณสมบัติของหุ่นพยนต์นั่นเอง นะครับรายการนี้ท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ